เออเคลียร์ไปตอง เคลียร์ไปเคลียร์มาติดกันเลยค่ะพี่น้อง ลูกเหลืองแล้วนะ
ครับเคยเห็นว่าพี่น้องเห็ดไข่เลี้ยงกันใส่ไร
เอ้ยถ้าถ้าอันหัวหลุดออกนี่เนาะ สิงามแห้ง
ป้า
ถ้าจะอ่อนซ้อนไข่พี่น้องเอ้ย
ของผมไง
ถ้าจะอ่อนซ้อนไข่บ่เห็นของไง นี่ชมความงามเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เก็บเห็ดไปน้ำกันค่ะพี่น้องไปกับอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะเขาป่าค่ะไม้เก่าไม้เดิมค่ะเพื่อเชียงคำจังหวัดพะเยาจ้ะ วันนี้เขากะมาล่าหาเห็ดคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง เขามาเลยกะ เห็นเลย
บรรยากาศแต่เช้าเลยเด้อครับมื้อนี้
ฝนตกลิ่นๆจ้ะ แต่ว่าระหว่างทางเขาก็เห็นมาเลยอะเนาะ
ฝน อืม
ขี่รถเครื่องมากอะเก็บมานำค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ได้น้องได้รับชม
ข้อขาวหมูหนึ่งหก หมูน้อยๆย่ำ
หมานตั้งแต่ขี่รถค่ะพี่น้องโดดลงรถได้เลย
ๆอืม <laughs>
ไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้อง
ไปครับไป
อืมเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดกระแป้ง เหลืออยู่ดอกเดียวค่ะหมูเขาปาดขาไปแล้วค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง
บ่ใหญ่เด้อครับ โอ้โหนี่ไข่ขาวๆ
น้อยค่ะพี่น้องกำลังขึ้นมาจ้ะ เอากัน ไข่กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง
ลักษณะก็เบิ่งบ่ยากครับ เนาะแม่นบ่ซานิด
ไข่เขาสิออกเป็นหมูดอกจ้ะ ไข่วงลี่ค่ะคือว่าคือไข่ไก่อะค่ะพี่น้องเป็นวงวงลี่
ลูกไข่ลูกไข่เป็ดเนาะ
อืม
ไข่เขาสิบ่หนักนะพี่น้องแม่นบ่
ไข่สีเบาๆเป็นวงลี่
ไข่เขาสิบ่เบา
เออเคลียร์ไปตอง เคลียร์ไปเคลียร์มาติดกันเลยค่ะพี่น้อง อยู่น้ำกันหมู่นี่ประมาณเกือบสิบไข่เนาะ
แม่น
แปด ประมาณแปดไข่ค่ะพี่น้อง
รูปทรงสิเป็นวงรีเด้อพี่น้องไข่เห็ดกินได้ นี่เห็ดละโงก โงกขาวเนาะ
โอเคเอา
นะครับเป็นรุ่นต่อครับ
อีกแค่นึงแล้วด้วย
โอ้คือตาดีแต่หันใส่ ดูดหัวงามครับ
หัวกำลังดูดขึ้น
เดี่ยมมอง น่าจะฝน
ถึงน้ำนะเหลี่ยม
อืม โอ้ยุงหลาย ยุง
ขาดแห้งว่าใด ทนสิได้ยินดิ มีทั้งทั้งสองคนบ่
สองสามคน
โอ้ไม้แตกแล้วพี่น้องเนี่ย ไม้แตกแล้วว่าเป็นไม้รับบ่รับแล้วค่ะ
เก็บความตื่นเต้นขนาดได้พี่น้องบัดนี้เฮา เราเก็บความตื่นเต้นแล้วครับ
ลูกลูกใคร น้อยๆค่ะ มอมแมม เก็บอาการสุดๆนะคะมือ ปากก็บ่ได้ห้องก็บ่ได้ห้อง เก็บไว้ในใจค่ะมือ <laughs> คนหลายนะ ให้เขาแป้งเขียวค่ะพี่น้อง เคยเห็นกันบ่ กำลังงามๆค่ะพี่น้อง บาน บ้านเขากับบ่ได้ลงเนาะ บ้านหนูใบลงลางค่ะพี่น้อง เอ้ยบ่เห็น โอ้มดแดงโอ้ ห้างมดแดง ห้างเป็นไข่ค่ะ
นี่แหละครับไข่เห็ดละโงกเหลืองนะพี่น้อง
ดูมันห้างมดแดง
นี่ทั้งสลัมทั้งแสบทั้งมัน
คนนี้ใส่แสบ
อี ห้างหมดแดง <laughs> เจ้านี่ว่าคนที่แสบครับ ไปครับลุ้นต่อกันยาวๆเลยครับ อู้ ไข่หันของแท้นะครับนี่
คือหลุดลงมาสิเนาะบาดนี้เนาะ อืม แค่หน่อย
ต้อง
คิดว่า เดี๋ยว โอ้ไข่
โอ้มันเหยียบแล้วสาว
เออ ไข่ผมเด้อ หกเหลืองค่ะ
มันมีเหรอครับหนู
โอ้โห
เอาเนาะ เอาเห็ดบ่
ว่านเป็นไข่เลยนะ
ก็กินได้หมดได้น้อง เหยียบหมดได้
เหยียบกล้วยหมดอ่ะ โอ้ขี้ดินด้วยเนาะ เห็ดบ่มีมือ
ไข่เห็ด มะงกขาวนะครับ
ไข่ระโงกเหลืองพี่น้อง มันก็แตกขี้ดินขึ้น
กำลังตีอันนี้เนาะ
อืมกำลังขึ้น ยาว
มามือมาอีกท่านเขาบ่แล้ว ไม้แตก
ไม้แตกแล้ว
อ๋อ
มันปู
หมูนี่คักกัน
เป็นพวงอยู่เนาะ
อืม
ที่ดิน เอาหัวขี้ดินบาด ให้กับแป้งเขียว ไม่ไข่
เฮ็ดหลังแหล่
เห็ดกอเขียวเห็ดแปลงเขียว
เขาไข่เนาะ
สีงามนะ
อืม
นำเลยค่ะ ดอกเดียวบ่เกี่ยวกับไผเนาะ โอ้ยพี่ เห็ดไข่พี่น้อง
อ
กำลังขึ้นื
ม
เขาก็สิเอาแต่อันใหญ่ๆนะ โอ้นั่นได้อันหน่อยมานะ โอ้หมูนี่บ่หน่อยเลยเนาะ
หลายนะนะ
ถ้าใหญ่นี่ได้หลายเลยค่ะพี่น้อง
แต่ว่าหลาย
เบิ่งเนี่ยถ่ายพี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่คนขึ้นมาหลายแห่ค่ะ
อุ้ย
อืมเดี๋ยวเราบ่เอาดอกเนาะ
นั่นเหรอ เอาได้บ่เนี่ย
เอาจงไว้ บ่เอาดอกค่ะ ให้เขาใหญ่ก่อนพี่น้องมันหน่อยโผดเบิ่งเนี่ย
หอม ดอกน้อยๆก็ยังหอมอยู่
ขาวมาแม่นเมิดเลยคนนี่
เป็นดอกออกแห้งเลยเนาะ อัดโถ แล้วเขาออกที่สูง
แล้วตำมาค่อยมีเนาะ
แม่น มันตำมาเห็น
อู้งัดยาก
เห็นดอกสองดอก
อันนี้กัน มันอยากเจาะเลยพี่น้อง
ก็ยอดหานี่ เอาอยู่เว้ย
ดู ซับเฟล
อืม
แมงอยากกินเนี่ย แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่หรอกค่ะ
ใช่ป่ะ ฮะ ยี่ใส่ โอ้น่ะบ่
แหวกกับเบิกมือ งามๆค่ะ
สวย
เยี่ย รุ่นนี้เนาะ
อืมได้แต่รุ่นนี้
สุดยอดเฮ็ดเลยค่ะรุ่นนี้ ถ้าใครบางนึงหลุดหัวออกก็เสียนี่เนาะ
อืมแม่ ใส่ซองกระต่ายเพิ่นเบิ่งกันนะ ให้หลายเพิ่นเลย
นี่ค่ะพี่น้อง
โอ้
<laughs> เครื่องนึงน่ะ
งามแล้วครับงามแล้ว
ไปไปต่อ วันนี้เขาสิเต็มบ่วันนี้ มาเต็มร้ายมือแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ถือคุณลุงคุณป่าแซงทุกมือเลย
ไข่พี่น้อง
ครับ
ไข่
อาทิตย์โทบอกโม่ถังแตก
แค่ละงกเหลืองเลยนะ
ครับเคยเห็นว่าพี่น้องขึ้นเป็นไข่เลี้ยงกันใส่ลายเลย
เอ้ยถ้าถ้าอันหัวหลุดออกนี่เนาะ สิงามแห้งค่ะ ละโงกเหลืองค่ะพี่น้องเอาแต่อันใหญ่เลยค่ะ อันน้อยๆจังซี่เฮาก็เอาไปก็ ใช้บ่ได้เนาะเอาแต่ไข่ใหญ่ๆที่ว่าเอาได้ล้างได้กินได้ค่ะพี่น้อง
บ่ได้ อืม
โอ้ยถ้าหลุดหัวออกนี่ สิงามแห้งคักหมู่นี่ เอาซับนี้แล้วค่ะอันนี้เฮาก็สิจงไว้
นี่เด้เอาบ่นั่น
ไหน นี่นะ
อืม
อืม นี่กำลังแตกกันเนาะ เอาไว้นี่แล้วอะ เป็นหมู่กัน
อุ้ย
เหลือได้จังไหนเนี่ย
ข้างทางยางพร้อม ฟ้า
ข้าแต่อ่อนซ้อนไข่ของเอ้ย
ออกมึงไงเว้ย
ข้าแต่อ่อนซ้อนไข่ว่าเห็นของไง นี่ชมความงาม สุดยอด เนี่ย
อยู่ข้างทางยางคือเหลือหลอดเนาะ
เอ อ เนี่ย
เบิ่งมือ พี่น้องเบิ่งมือกับดอกเห็ดดูครับ
งามแหงว่าข้าแต่อ่อนช้อนไข่ไข่ไหล พอของไงพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่สวยงามๆค่ะ
ใส่ฝรั่ง
ใส่ฝรั่งอะนะ
ใส่ฝรั่ง
เฮ็ดละโงกฝรั่ง งามแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
ไงกูมูเนี่ยตาเหรอคะเนี่ยเนี่ย อ่าทีเถอะ
ตื่นเต้นหลายพอใส่เนี่ยแล้วจักสิบดอกเนาะหมู่หนึ่งนี่อู้
เอ้ ย หาต่อหาต่อ
สิเบิดคำสิเว้าเลยเด้อเนาะ
ให้ละงกเหลืองจ้ะ งกเหลืองนี่บ่ค่อยใหญ่ดอกพี่น้องบ่คือละงกขาว ตื่นตาตื่นใจ
ดอกมันหันนี่เนาะอุ้ยเหลือได้ยังไง
<laughs> อืม อันนี้ก็สิไว้ค่ะพี่หน่อยหน่อย
เป็นเห็ดของเฮาอีหลีเลยดอกเมื่อกี้นี่
คนก็ ก็ยังเหลือไว้ให้เฮาอยู่
เป็นเห็ดของเฮาจริงๆด้วย
ยังแตกขี้ดินขึ้น
ไข่หนึ่ง
เอ้ย
เห็นบ่
นี่นะ
อืมอะไรวะ
หน่อยโหนะแม่นนะ โอ้นี่ห้อยปาดขา
อีกไข่หนึ่ง
โอ้ยปาดขาของเจ้าโอ้ย เนาะ ห้อยปาดวันนี้มันขึ้นน้ำกลนเลย เห็นใคร
หมาน่ะเด้อครับ มานี่ มากับหมาล่ะครับ แต่ว่า ดอยเพิ่นบ่ธรรมดา
โหด เออโหดมาก
ดอยเพิ่นบ่ธรรมดาครับ อืม โอ้โห โอ้ฮะ โอ้ มึงสาวนี่ต้องพิงไว้พี่น้อง
นี่แหละ
เอาดากพิงต้นไม้แล้วเดี๋ยวสิไหล
มันสบายแล้ว
นี่เรียกดอกสาม สี่
มันขึ้นหน่อย
จุ่มหนึ่ง เห็นบ่ จุ่มหน่อยแน่เนาะ อยู่สูงว่าเลยดอกหน่อย
จนหิน
โอ้เย็น ลมมาเย็นสวยๆเลยจากร้อนๆ โอ้ไข่ เฮ้ย ดอกนี่
เป็นไหวนะเนาะ
โอ้เสียแต่ขา
สองขา ดอกลูก
โอ้ ปาด
สองดอก
งามเลยเต็น โอ้นี่
โอ้ย
โอ้ขันมาพอนี่เป็นหมู่บักใหญ่เด้
อืม ตายแล้ว มันก็อยากเน่าแล้วพี่น้องโอ้ เนี่ย แมงเจาะ
เอา เอาอยู่บ่
เอาเอาแต่ดอกมันนี่แหละขาว่าใดก็เอาแต่ดอกมันนะ แมงดอกเจาะน่ะ อืม อืม
โอ้ยชันอีหลี ปล่อยไปเด้อเด้อสาวเว้ย
ตากระขวมอีกแล้วค่ะพี่น้อง วางสั้น ตาน้องขวมอีกแล้วล่ะ
โอ้ยหมุนมีปุ๋ยเลย ดอกหลวง
หักจ่อยเต้
เรียบร้อย หาไม่พี่น้องเนาะ ว่าอยู่คนมาตกดอย หาไม่หาไม่ เยอะแยะ
มีบ่
เขาไต่เด้
โอ้ย
อันนี้เด้อ
สามสิขึ้นมาหอดพี่น้องเอ้ย
สูงคัก
เฮ้ย
<laughs> นี่แหละที่ดอยพญหำเพิ่นว่า
เศร้าหาหาบ
ดอยนี่แหละ
จักแม่น้อย
แม่นดอยนี่แหละสูง ขึ้นไปนี่แหละ
หอยยังกิน
นกยูงอะหาตัวอยู่นี่เมื่อกี้นี่อืม
นะ โอ้ทายว่าท่านเนาะ
ว่า งาน
เอ๊ะ ต้นหมานนี่นะ เป็นดอกหนึ่งเลย
สองมีหันสองจูม
เด้ อยู่บ่อยู่น้ำกันเนาะแยกกันอยู่อยู่
แต่ก็เป็นทรายนะขึ้นเป็นทรายเบิ่งนะ
เป็นเป็นสายเนี่ยมันมาเป็น
เอาคือบ่จิ้มดอน
ไป เห็นแต่ดอกผลโอ้ยบางในขาเนี่ย
มันไว
อืม
อืม
ขาเกิด
นี่พี่น้อง
ใช้ดอกนะดอกบ้านเลยนะ
อืม
ไหวแล้ว
ที่ไข่มันสองจุ่ม
เออ ไหลมา ขอบคุณไปกันเลยนะ
มันกำลังออกกับป่ามา
กินในไทย
นี่จุ่มนะจุ่มนะ
อ๋อมันก็อยู่เป็นใหญ่สิเนาะ อยู่บอกว่า จุ่ม บานเอาอยู่บ่
เป็นเอาจังเอา เป็นเอาก็บ่ต้องเอา ดูจุ่ม มาแล้วมาแล้วพ่อนกยุงหาตัวพี่น้อง
โอ้เรามาให้สุกตึง
อืม
ให้สุกให้มัน ร่ำให้รวยหาเห็ดเดือดหลาย
ถ่ายบ่ทัน ถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งถ่ายบ่ทัน
ๆก็จะหาไปจังไง
ก็ได้เรียนมาหยาดเห็ด
เขาไหมสาวนิดเนี่ย
ว้ายมาได้มาได้มาได้
เฮ็ดเฮ็ดเห็นพร้อมกันพี่น้องได้แบ่ง
เฮ็ดพร้อมกัน
เห็นความกันเสียเลยอะ
กัน
<laughs> แต่ข้าวสีเดี๋ยวมูหน่อยเนาะเอาได้สีมือเดี๋ยวมูใหญ่อยู่เลยอุ้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าเก็บ ปาด
โอ้ยกำลัง
เออ
ปาดปาดปาด
ดอกบักยางงาม
ปาดปาด
เออเป็นหมู่แล้วตัวนี้เนาะ
อืมกระย้อนเป็นไง
อ่าเถอะ
กลางแป้นเนาะ
หลานเนาะ
โอ้คนมันนี่
มันนี้มันสิลง
เหยียบ
ยากเว้ย
เหยียบเฮ็ดข่อยได้น่ะ
เลยเจ้าเหยียบเขาเพิ่นเด้อ
บ่เหยียบบ่เหยียบ
ไปหันนั่งมาเอาเห็นเฮาบัด
นี่มันสิลงไปไหนเนาะ
มาเอาเห็นเฮาเอาเห็นเฮา
ไปไปไปหัน
แกนมาเสียเลยแหละติ
เปล่าเปล่าเปล่า
โอ้ย
มันมีแต่เหลืองเนาะ
โอ้ยบ่ได้ฮอดโบกบ่เอาแล้วเนาะโบกมันนี่ โอ้ยพี่ไอเนาะ จะได้เว้ย ไอ้รถเอินก่อนสันนะเซ็ตข่อยเจ้ากำลังยางลงพอดีเลย
มันกำลังออกมัน
เออ
โอ้ย
พวกนี้ละป้าเพราะว่ายังหำเพิ่นว่า อืม ออกไปทางใน นี่แหละดอยสูงดอยนี่แหละ มันว่าเห็นไข่หลายวานนี่
เขาเอิญมาเอามูนี่แหละค่ะ น้องกำลังยางลงไปไอ้รถเอิญมาผาดมูใหญ่เลยอ่ะ
ผาดหมูใหญ่เลย
เฮ้ย
โอ้มีความอิด
จะแมนนะ
อิดคนหมานได้เหมือนนี่ฮัน
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
ไปเฮามีทิศหลุนต่อค่ะมา
ครับ สิได้เต็มตาอีกเฮาสานิดมื้อนี้
เออ ถ้าจะเอาให้แดงตีคนยางลงมาเลยไอ้รถนี่ขัดหลัง
แม่ ครับโถ มานำกันนี่กันแย่งกันกับหมานกับมวนนี่แหล้วเนาะ ครับ
เดี๋ยวเรียกผมก็ปาดอยู่นั่นป่าว่างัด ป่างัดเป่าไปก้อนเพิ่นจ้ะ
สาวนิดแบบ รถขัดหลับมาสั่นพี่น้อง
ถ้าจะปาดอยู่หันน่ะน่ะ เอ
อือ้
ย ตายตาย
จังไดเอาหันบัดนี้
เขียแมนลงขึ้นเมียเนาะ
อืม โอ้ เอาไปเอามาสิแย่งเห็ดลุงกับป่าแล้วครับ
อืมเพิ่นบ่มีบองไส้ละละตาเพิ่นน่ะ
เออ
ต้องแบ่งเลยอ่ะ อยากแม่นน้องหนีเนาะ โอ้ยไก่นี่เน่าเลยล่ะ อยากเน่าเหรอคะพี่น้อง
โอ้ย
ของสวยของงามอยู่พี่
ว่าสิพากันลงดอยแล้วครับพี่น้อง
เกียบเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนกยูงเพิ่นนะหาตูพี่น้อง ทายบ่ทันค่ะก็เลยขึ้นมาเบิ่งน้ำผัดอุ้ย นกยูงเพิ่นมาให้สุกให้หมานเฮาเนาะ ให้เฮาอยู่ต่อหาเห็ดต่อค่ะพี่น้อง เอาออกเน่าพี่ค่ะมาพี่อีกดอกนึง
โอ้ยจานพาลุยเนาะ
งมอยู่ <laughs> โอ้ยหมานหมานหมานทั้งอายทั้งน้องวันนี้หยาดกันมานึ่งทึ่งตืดแล้วพี่น้องเอ้ย
มานำกันกับสิญาติกันเลยเด้อบัดนี้
มาทั้งกันหยาดกัน เอ้ยต้องแบ่งโซนได้ละ
เน่าเหรอ โอ้ โอ้ได้อยู่ครับ หมกเหลืองเนี่ย
ยังที่ขาว
เหลือง กำลังออกมาตะลุม โอ้ ที่เต็มตาอีหลีแล้วครับเนาะ
เออ
เออ
เออ สองเฮือสามเฮือพี่น้อง ขึ้นดอยสูงค่ะมันนี่แดดออก อ่อน
มาจอยบัดนี้จอยย้ำไหนเนาะ
อืม น้ำหนักลงเกือบสิบโลค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เจ็ดโลแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ไปดอนนี่ก่อนลุง นี่ดอนข้างหน้าเขานี่ สูงครับ เมื่อย เอ
เห็ด้ไข่
ยเต็มกระตาอีหลีละสาวห้องมันนี่
เห็ดทะปะเห็ดพี่น้อง เห็ดรวม เห็ดไข่บ่
ใช่
อืม ไข่ละโงกเหลืองค่ะ มีไข่เนาะ
ยืนบ่ได้เนาะฟัน
ข้างล่าง แต่ละคนพี่น้อง
โอ้พี่น้องเมื่อย
หมดสภาพ
เออ
เสื่อมสภาพขึ้นมาสภาพ
หมวกก็หาย
พ่อประกันโอ้อันนี้หมวกหาย
เบิดสภาพ
เอาไว้ <laughs> มดคือเสื่อมดีพ่อมันกันนั่นนะ
หาย
คุณเฮ็ดพี่สาวกับพี่ไอค่ะ
หมวกก็หายแบตกระเบิด
เอ
โอ
อ้
ย
มันตลอดกาลพี่น้องเต็มตาอายะ
เบิ่ง
บ่เสียใจดอกมันแย่ง
อืม
เชื่อได้
เออได้สี่ดอกก็เลยได้สี่บ่ฮอดห้าสี่
ห้าหกดอก สี่ดอก ไอ้สี่ดอกเสียใจเลยมัน
เออหมู่ใหญ่เพิ่นได้สี่ดอก นี่ของเฮาค่ะพี่น้อง พอประกันเนาะมื้อนี้เนาะโอ้โอ้ยุ่ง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 
เดี๋ยวหนามากิน
โอ้เห็ดไผ่ตัวนั้น
เฮ็ดไผเฮ็ดไผบ่มีหรอกเฮ็ดนั่นแหละแน่
อ่า
เจ้ามือผาก
มัน
แต่คนมันหมานพี่น้องวันนี้
อยู่มื้อนี้ หมานทั้งสองค่ะพี่น้อง
หมานก็ กูเป็นหมานก็หมูอ่านบ่ฮะ
โอ้ได้หลายกว่าวัน
เนาะหลายๆกว่าหมู่บ้านอยู่
ฮะ
จะได้ก็ขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆการรับชมค่ะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์เนาะโอ้ยเมื่อย พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง
คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะ
รีตนผมบ่นอพี่น้องเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่โตนบอว่าสัน
พี่น้องรีตนผมบ่ครับ
งานที่โตนเล่าแน่น่ะนะ
สวัสดีนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับ
เออดุนไปน้ำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แล้วคลิปหน้าเกาะติดเลย
อืม